สวัสดีครับผมหมอเบนนวดดึงดัดกระดูกอุบลนะครับวันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคนะครับนวดแก้อาการเกี่ยวกับอาการปวดข้อมือนะครับหรือคนที่มีอาการนิ้วล็อกนะครับ กำแล้วมันก็จะล็อกนะครับบางคนแบบกำไม่กำไม่เข้านะครับคือส่วนใหญ่ก็จะเกิดการที่พังผืดไปรั้ง พังผืดไปรั้งบริเวณข้อมือนะครับทับทับเส้นประสาทบางคนก็จะมีอาการชาปลายมือด้วยแล้วก็นิ้วล็อกกำแล้วมันก็จะกำแบไม่ได้มันจะติดติดขัดขัดนะครับส่วนใหญ่จะเป็นพวกนิ้วกลางนิ้วชี้อะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถนวดได้นะครับการนวดมันจะช่วยให้อ่าเลือดมาไหลเวียนบริเวณข้อมือนะฝ่ามือได้มากขึ้นอาการชามือจะลดลงอาการปวดนิ้วล็อกก็จะดีขึ้นนะครับสามารถช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่ถ้าบางคนที่พังผืดมากจนเกินไปนะครับก็อาจจะต้องใช้วิธีการผ่าตัดร่วมด้วยอะไรแบบนี้นะครับถ้าสำหรับคนที่เป็นเยอะแล้วเป็นหลายปีสะสมพังผืดเยอะการนวดมันก็อาจจะไม่เห็นผลมากเท่าที่ควรแต่ถ้าใครที่เพิ่งเริ่มเป็นนะครับแบบเล่นมือถือบ่อยๆนะครับกดแชทตอบแชทตอบเพจลูกค้าอะไรต่างๆก็สามารถใช้การนวดนี้ช่วยเข้าไปได้นะครับมันก็จะเบาขึ้นแล้วก็อาการนิ้วล็อกการชาต่างๆก็จะดีขึ้นนะครับแล้วก็จะมีบาล์มสมุนไพรคุณมีนะครับที่ผมใช้ผมก็จะใช้ทุกคนนะครับใช้ทุกครั้งส่วนใหญ่ก็จะให้เขา ทาทาบริเวณที่เราจะนวดไปด้วยเพราะมันจะเสริมประสิทธิภาพในการรักษานะครับ แล้วก็ทาบริเวณอ่านี้ก็คือมีมีอาการปวดแขนปวดข้อมือปวดนิ้วล็อกนะครับมีการนิ้วล็อกแล้วก็ทาได้เลยทาตั้งแต่แขนเลยนะครับไล่ลงมาเลยนะครับไม่ต้องกลัวเปลือง <laughs> ทาเยอะๆเลยนะครับทาเยอะๆ นี่แล้วก็ทา คลึงไปเรื่อยแรกๆเราก็ค่อยๆนะครับคลึงเนี่ยคลึงแบบนี้คลึงแขนลูดไปเรื่อยๆนะครับลูด ลูดแขนนะครับเพื่อให้เลือดมาเลี้ยงบริเวณปลายมือ ทาด้านนี้อีกทาทั้งแขนด้านนอกแล้วก็แขนด้านในเลยนะครับ ไล่มาตั้งแต่แขนเลยเพราะส่วนใหญ่เวลาเราทำงานหรือใช้งานเนี่ยมันก็ตั้งแต่คอบ่าไหล่แขนทั้งหมดเลยนะครับมันจะเกี่ยวกันหมดเลยก็คือ นวดทั้งคอบ่าไหล่แขนแล้วก็ข้อมือแล้วก็มาเน้นข้อมือเน้นนิ้วมือ แต่หลักๆคืออาการนิ้วล็อกหรือปวดข้อมือมันจะเป็นที่ตรงนี้นะครับเราต้องเน้นตรงข้อมือนะครับ อ่าพอเราทาเสร็จแล้วคลึงเสร็จแล้วไล่ ไล่กล้ามเนื้อไปไล่เส้นไปนะครับให้เลือดไปเลี้ยงบริเวณข้อมือนะครับ แล้วจะมีจุดหนึ่งนะครับจุดแก้อาการ ข้อมือเลยนะครับตรงส่วนใหญ่เขาจะรั้งพังผืดตรงนี้นะครับเส้นประสาทจะโดนกดทับตรงนี้นะครับมันจะไปบริเวณนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนะครับ เราก็ใช้นิ้วโป้งค่อยๆกดลงไปอาจจะเอาแขนรองนิดนึง กดลงไปนะครับนี่นิ้วโป้งกดตรงนี้ตรงอ่าเขาเรียกว่าเส้นสร้อยข้อมือนะครับ กดลงไปค่อยๆลงน้ำหนักหน่วงนิ่งๆลงไป คนไข้รู้สึกยังไงมันไปปลายมือไหม
ใช่ครับ
อ่ามันจะไปปลายมือก็คือมันจะส่งเลือดไปเลี้ยงบริเวณปลายมือนะครับนิ้วมือนิ้วชี้นิ้วนางนะครับแล้วก็ค่อยกดลงไปค้างไว้ประมาณสิบห้าวินะครับกดย้ำๆ สามสี่ ครั้งนะครับกดย้ำๆไปเรื่อยๆนี่นะครับ ถ้าจะให้ดีสมมติเรากดไปอ่ะค่อยๆหน่วงไปให้คนไข้กำแบเข้าออกไปเรื่อยๆกำแบ กำบี อันนี้ก็จะมันจะตึงๆนะครับ คือมันจะช่วย เราทำไปสัก สาม สี่ ห้า ครั้งนะครับ อาการปวดข้อ ปวดข้อมือ อาการนิ้วล็อก นิ้วชาก็จะดีขึ้นนะครับ แต่เราต้องขยันทำบ่อยๆนะครับ เพราะมันอยู่ที่การใช้งาน ถ้าเราทำใช้มือใช้ข้อมือเยอะกล้ามเนื้อมันก็จะตึงเกร็ง แล้วก็สามารถนวดคลาย สามารถนวดได้ทุกวันเลยนะครับ ทำทุกวันได้ยิ่งดีนะครับ อันนี้เราก็สามารถนวดตัวเองก็พอได้นะครับ นวดตัวเองก็ ทำได้นะครับ นี่ ถ้าทาไปเยอะ นี่ ข้างนึง เมื่อกี้แขนด้านในนะครับ ก็เป็นแขนด้านนอก นี่กระดกมือขึ้นลง อ่า ขึ้นลงไปเรื่อยๆ ขึ้นลงไป นี่ นี่นะครับ นี่ ก็สามารถเอาไปทำได้นะครับ ในการนิ้วล็อกก็จะดีขึ้นนะ ลอง ลองเทียบดูกับมือที่ยังไม่ได้ทำ
โอ้
เบาไหม
เบาครับ
อ่า ก็คือสามารถ มันก็คือส่งเลือดไปเลี้ยงบริเวณที่เรานวดมันก็จะรู้สึกเบากว่าบริเวณที่ไม่ได้นวดนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ สมุนไพรคุณมี แนะนำเลยใช้แล้วดีนะครับ เพราะสมุนไพรเขามีตั้ง สิบสอง ชนิดนะครับ ผมทาประจำเลยนะครับ เวลาเราใช้ เวลาเรานวดคนไข้เราก็จะปวดแขนปวดข้อบ่าไหล่เหมือนกันผมก็ต้องดูแลรักษาตัวเองก็ฝากไว้ด้วยนะครับ หาบาล์มสมุนไพรคุณมี ขอบคุณครับ